นกวายุภักษ์นี่เป็นตราของกระทรวงการคลัง มีที่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นกเนี่ย ขนหางของนกเป็นนกปักษาสวรรค์ ซึ่งเป็นนกจากอินโดนีเซีย ประดับบนพระมาลาก็คือหมวก ที่รัชกาลที่ 5 ได้มาจากชาวอังกฤษ ซึ่งทูลถวาย ที่จริงทูลถวายมาตั้งแต่รัชกาลที่ 4 ก็เลยใช้มาจนทุกวันนี้ พูดง่ายๆ ว่านกวายุภักษ์เป็นตราของสำนักงานธนาคารชาติไทย ซึ่งสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงเขียนขึ้นเป็นแนวทางว่านกมีปีกยาว มีหางเป็นสามปอย ขนหางก็อยู่แบบบรรจุอยู่ในวงกลมรูปไข่ตัด ในรุ่นหลังๆ เนี่ย นกเนี่ยจะมีปีกยาว มีหัวเหมือนนกพิราบ และปากสั้น ปากจะสั้นนะ แต่หัวนั้นเหมือนนกพิราบ แต่ปากก็เป็นนก